มาถึงกันจุดสุดท้ายนะครับ ตลาดหิมห้วยจะเปิดเฉพาะวันศุกร์กับวันเสาร์เท่านั้นนะครับ มีร้านขายของนิดๆหน่อยๆว่ามีอะไรบ้าง ข้าวจี่ เทียน เผ็ดไหม ต้นไห้ มากระทืบโลง เสือสิบเอ็ดตัว แม่ไม้สะอื้น เด็ดๆทั้งนั้น อันนี้อ๋อนี่มีพัน
มีพันค่ะ
ตลาดหิมห้วย เอาน้ำสับปะรด
จัดหนักจ้ะ
อืมสิบลิ้นฟ้า อะไรนี่ไส้กรอกหัวหมู นี่อะไร อ๋อคล้ายๆกับหูช้าง เขียบการแสดงนะครับ